คนบอกครับน่ะ มีแต่ปลาขาวกับปลาตอง
ปลาข้าว
โอ้ปลาขาว บ่เคยเด้อบ่เคยเด้อ โอ้ ว้ายว้ายว้าย เปียกกับบ่เปียกเมื่อยกับบ่เมื่อยพี่น้องเอ้ยที สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้นะครับมาพอกันครับช่องเกตสกลคนสว่างครับมาหาลงปูลงป่าคือเก่าแล้วครับมื้อนี้นะครับเนาะทางบ้านหนองหมากแซวนะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่งนะครับเนาะมาลุ้นกันนะครับ บัตร60 บาทครับเป็นป่าธรรมชาตินะครับเนาะเป็นป่าธรรมชาติ นะครับ มวนๆน้ำกันนะครับเนาะได้ป่าก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับผมนะครับ เสี้ยนสะดุ้งเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มันๆคือเก่าละ โอ้ ครับผมว้า ครับผมครับผมอ๋อมันๆครับมันๆ ครับผม
น้ำมือเศร้าก็มาเย็นมันนี้ก็เย็น
แล้วครับใกล้แล้วล่ะครับเนาะใกล้ มันหยังนี่ครับนี่คนน้อยบ่รู้อีหยัง อ๋อโถ คนบอกครับน่ะ บ่แมนครับบ่แมน นี่ก็คือเก่านะครับเนาะลงนะครับเนาะลงหาป่าคือเก่านะครับเนาะหมันบ่หมันกะ หาเบิ่งกันนะครับผมซื้อคือ บ่ได้ระบุบัตรนะ
โอ้ยอันนี้ต้องคอยระบุเด้
ป่าหยัง บัตรปลาข้าวบ่ครับนี่
ปลาข้าว
ตัวจังว่า
นั่นนี่ เปลี่ยนไหมก็ได้
ฮะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแต่บัตรนะครับบ่ได้ซื้อไหม
เป็น2 บาทนี่
โอ้ย
เรื่องปลาขาว
บ่บัตรนี่เพิ่นน่าจะร่วมมาแล้วครับน่าจะร่วมป่ามาเรียบร้อยแล้วล่ะบัตรผมก็ได้ มีแต่ปลาขาวกับปลาตอง
ปลาข้าว
โอ้ปลาขาว
ขายบัตรปลาข้าว
โอ้ยคือหมด เร็วเอาบัน ให้เพิ่นยกซะก่อน บึ้ม โอ้เอาปลาไปใส่หมดแล้วโอ้พุ่นเด้เอาละครับพุ่นครับปลาตองไก่ครับปลาตองไก่ ตั้งทับเลยครับตั้งทับเลย เอาเพียงไหนครับทั้งนี้เพียงไหน โอ้ยป่าครับมีแต่ตัวงามๆ ดูแล้ว ดูแล้วครับ บาทแรก บาทแรกไปเลย ซอยจังไหนล่ะ ฮะอุ้ม อุ้มเลยบ่
จ้า
หมดนะครับเด้อบังครับ บ่เคยเด้อบ่เคยเด้อ โอ้ โห โอ้ โห โอ้
จ้า
โอ้ยมันขาบ เดี๋ยว เรียบร้อยโอ้โห สละ โอ้กดดันครับกดดัน โอ้ยตายเลย โอ้ยพุ่นนะครับ โอ้ยพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมครับพุ่นอ่ะสองครับ เอ้ยสอง โอ้ยน่าตักไหม โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยนะครับปลาข้าวหรือปลากดปลาข้าว เฮ้ยปลาข้าวปลาข้าวหรือปลาตองปลาข้าว โอ้นะครับ สะดุ้งเป็นพระเอกขนาดเลยครับเว้ยเรียบร้อย พระเจ้าหายังหอยบ่
หอยอยู่นี่
เอาใช่หรอ นี่บ่
มันเสียบอยู่น้ำขี้ดิน
นี่บ่อันนี้ได้บ่นี่
มันเน่าบ่ทันน่ะ
จักเดียว
เออขันมันเน่าใหญ่ก็เอาหอยจูบ
โอ้เนี่ยนะเอาก็หลายอยู่ด้วยล่ะ เอา
ก็หานี่ร้านนี่
เอาไปกินเท่าไปขาย
เอาไปผัดกินเลี้ยงนี่ล่ะ ไปขายจะไม่ไปขายไผกินแล้ว มาไปกินของอะไรยากอยู่ แค่บ่ได้รู้ปานนั้น
เพื่อลูกรายการ
เอาวานบ่มี เอา อุตส่าห์ติดมาให้เดี๋ยวเสียกำลังใจ เนาะมันมีละ เบิ่งนะครับเนาะผู้เพิ่นมัน
ไม่ได้เอาบ่นี่ร้อยนึง ปะตอง
โอ้สะดวกก็มี
ร้อยหนึ่งเลยจ้ะ
ไปเพิ่นขาย100ร้อย
สองตัวนี่บ่
จ้ะ
เอาทางไหนล่ะ
แม่นน่ะนะแล้วมันร่อนนั่นเห็นบ่ก็เอาดิคุณก็เป็น2-3 ขีด เอาน้ำลายเดียว
เอา ยังหลงเหลืออยู่บ่ โอ้ ขาดไปแล้ว เขาพุ่นวะ ว่าเขาดังนี่มันบ่ โอ้ยครับ
ปลาตองตัวนี้มันปลาข้าว
ปลาตองปลาตอง
ตัวที่มันขาดหรอบ่ ตัวคนละตัวบ่
ตัวออกจากนั่นละ ว้ายว้ายว้าย ไม่ใช่ไปกำหัวไม่กำหางมัน นี่ ฟาดน้ำเป๊ะๆเลยครับ เรียบร้อยโอ้โห
ข้าวบริษัทเอาเนาะนี่ปลาข้าวนี่
ครับ
ปลาข้าวกับนี่นี่จ้ะ
ปลาข้าวก็มีของเอาปลาข้าว
แม่งั้นไปอีกเดี๋ยว
ครับปลาสดๆเลยครับปลาสดๆเลย
ปลาข้าวโล
ปลาข้าวโลละ100
ปลาตองโลละ100
ปลาตองบ่
เพิ่นหัวนะ
ได้โล3
ประกวด
นี่ปลาข้าวพ่อ
มันบ่แม่นปลานางธรรมดาเด้
ปลาน้า
นั่งโคนั่งโคให้บายเนี่ยปลาข้าวใส่ข่อยเบิ่งแม่
นี่ตองไก่
อันปลาตอง
นี่แหละเอาปลาตองไม่แม่
ปลาสีเนากูเสียปลาเมียไว้สักคน
โอ้นะครับปลาข้าวตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ
สั่งเบิ้ง
สั่งเบิ้งจ้ะเดี๋ยว
ฮะ
เอาจับที่แม่เลย
มั่วอยู่บ่
อย่าดิ้น ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
ใส่เขา
ใส่ถุงก่อน
ขายปลากันนะ
กรรมการจะขายปลา แม่สั่งก็ได้จ้า โลขีดโลขีดจะเอาโลเดียวนั่นแหละ กูจะเอา
ตัวนี้มันน้อยอยู่บ่ได้ใหญ่
โลละ200โลนึง
เบิ้งมือสะดุ้งรถเลย
800คือคนว่าอีดี
โลเท่าไหร่ครับนั่น
ปกติก็ขายอยู่200ว่าตัวนี้บอกพันเลยบ่ต่ำกว่า3 โลครึ่ง ตัวนี้ ตัวคันฮอดบ้านค่อยได้1,000อยู่นะ
ไอ้
เจ้าสั่งอยู่
โอ้มันครับ บริไทยเจ้าของอุ่มปลานะครับมือนี่สงสัยเลยแหละ
ก่อนขายก็อุ้มซะกัน
ฮะ
ได้อยู่ปลาขาว
เปียกกับบ่เปียกเมื่อยกับบ่เมื่อยพี่น้องเอ้ยที
ปกติข่อยได้1,000อยู่นะ
พอบาย
ตัดชิ้นละ2,000
เขาบอกบายปลาใหญ่
โอ้ยเอาบายบาย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงลูก ความรู้สึกอ่ะ โอ้ย
เนี่ยวนไปที่รถ ใจเงินซื้อรถไปนะกำเงินไว้เยอะนะ น้องถือออกป่าจะไปหาเนี่ยวนให้
เอา โอ้ตัวใหญ่ครับ ส่วนผมนะครับ บวชอัตโนมัตินะครับ บ่ได้นะครับ มื้อนั้นนะครับ จั่งใดก็ฝากขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ